คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทโธ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุชาดาอุตริให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเผือดงามให้คุณบังออนเต็มชื่นทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจิรภาศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
อันประกอบไปด้วยจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทนี้นะ หัตถยวัตถุนี่คืออายตนะภายในครับ มีอายตนะภายนอกอีก รูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์และธรรมารมณ์ ฉะนั้นระหว่างภายในกับภายนอก ต้องทำหน้าที่ต่อกัน ต้องทำหน้าที่ต่อกัน จักขุประสาทต่อกันกับรูปอารมณ์เมื่อไหร่จักขุวิญญาณก็มาทำหน้าที่เห็นตรงที่เขาต่อกันไว้ เคยเห็นคนตีกลองไหมครับ เห็นเคยตีระฆังไหมครับ เห็นคนเคยตีระนาดไหมครับ เห็นคนตีฆ้องไหมครับ เคย ถ้าเคยเรามาดูที่ครับว่าตรงไหนมันเป็นเครื่องต่อกันเอาระฆังที่แขวนอยู่เนี่ย ไม้ตีระฆังก็อยู่เนี่ยไม้ตีระฆังสมมติเนี่ยไม้ตีระฆัง นะ ระฆังนี่มีเสียงไหมครับ ไม่มีถ้ามีมันก็ดังเลยพอแขวนปุ๊บมันดังเลยนะฮะแต่เพราะมันไม่มีเสียงนะฮะ อันนี้มีเสียงระฆังไม้ตีระฆังมีเสียงระฆังไหม ที่ระฆังก็ไม่มีเสียงระฆัง ที่ไม้ก็ไม่มีเสียงระฆัง แต่ถ้าเอาไม้ไปซัดเปรี้ยงกลงระฆังปุ๊บเสียงระฆังเกิดไหมครับเกิด เสียงระฆังเกิดโดยอาศัยอะไรครับ อายตนะของระฆังอายตนะไม้ตีระฆังมันต่อกัน ต่อปุ๊บเสียงเกิดเลย ถ้าห่างๆนี้ดังไหมครับไม่ดังต้องกระทบกันครับ ฉะนั้นจักขุประสาทกับรูปอารมณ์นี่ต้อง ต่อกันนะฮะ จักขุวิญญาณจึงจะอาศัยการต่อกันระหว่างจักขุวิญญาณกับรูปอารมณ์เพื่อทำหน้าที่เห็น นี่ฮะ จักขุประสาท ก็ต้องเป็นผลของกรรมเก่า รูปารมณ์ก็ต้องเป็นผลของกรรมเก่า จักขุวิญญาณก็ต้องเป็นผลของกรรมเก่า นั่นเบื้องหลังของการเห็นนี่เป็นเรื่องของกรรมเก่าเขามาทำหน้าที่ต่อกันครับ แต่เราไม่รู้ความเป็นจริงตรงนี้เราเนี่ยเห็นกับตา เห็นไหมครับ เราเนี่ยเห็นกับตานะ ก็มันเดินผ่านไปชัดๆเราเนี่ยได้ยินกับหูมันด่าเราชัดๆเห็นไหม หารู้ไหมว่าการเห็นการได้ยินน่ะมันเกิดจากการต่อกัน ต่อกันระหว่าง นะระหว่างอายตนะภายในคือจักขุประสาท อายตนะภายนอกคือ รูปารมณ์ อาศัยอายตนะภายนอกกับภายในเนี่ยมาต่อกัน จิตก็เป็น อายตนะครับ จิตก็เป็นอายตนะนะฮะ จิตที่ทำหน้าที่เห็นทางตาเนี่ย ปรากฏขึ้นมาเห็นได้เนี่ยเรียกกันว่า จักขุ วิญญาณ รู้ทางตา โดยอาศัยอายตนะภายในกับภายนอกเนี่ยมาต่อกัน มีจักขุวิญญาณไปทำหน้าที่เห็นจักขุวิญญาณทำเนี่ยเห็นได้เลยอาศัยผัสสะไปรับกระทบการต่อกันของ จักขุประสาทกับรูปอารมณ์ผัสสะต้องรับกระทบครับ รับกระทบให้ใครรับกระทบให้กับจักขุวิญญาณจักขุวิญญาณจะเห็นได้ และเบื้องหลังการที่ผัสสะรับกระทบก็มีนามธรรมไม่ใช่ผัสสะอย่างเดียว ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกตาชีวิตสีมนสิการทำงานร่วมกันในขณะนั้นเมื่อผัสสะรับกระทบผัสสะก็เป็นปัจจัยแก่เวทนา เวทนาก็เป็นปัจจัยแก่ตัณหาตัณหาก็เป็นปัจจัยแก่อุปาทานอุปาทานก็เป็นปัจจัยแก่ภพ นี่คือวัฏจักรของชีวิตครับ นี่คือวัฏจักรของชีวิต นั่งสั่นศีรษะหมายความว่าไงไม่รู้เรื่อง เรื่องละเอียดอ๋อแล้วไปนึกว่า ไม่รู้ <laughs> เนี่ยครับท่านทั้งหลาย เราจะทิ้งพระพุทธเจ้ากันซะแล้วหรือครับ ในเมื่อพระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างละเอียดละอออย่างนี้ เราจะทิ้งกันหรือครับ ถ้าเราไม่เรียนอย่างนี้นะฮะเวลาเราไหว้พุทธเจ้า เราจะไม่มีอะไรคิดถึงพุทธเจ้าเลย มีแต่ว่าพรุ่งนี้หวยออกแล้วกูจะถูกรางวัลหรือเปล่า <laughs> เรียนดิครับเราจะได้รู้ว่าใครบ้างที่รู้เบื้องหลังของชีวิตหมู่สัตว์โลกได้อย่างละเอียดละออนี้มีใครบ้างครับ ไม่มีเลยนะครับ นะ เพราะนั้นฝากไว้นะฮะว่า สิ่งที่เรายังไม่รู้มีมากกว่า <laughs> รู้นะฮะ ไม่ต้องเรื่องอะไรเรื่องชีวิตเรานี่แหละครับ ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นด้วยเรื่องของชีวิตเราเนี่ย เรายังไม่รู้มากกว่าที่รู้มา ไอ้ที่รู้มาอาจจะผิดจากคำสอนพระเจ้าอีกเยอะแยะ นะ อ้าวตกลง เข้าใจคำว่าสลายตนะไหม นะ มันมาจากคำว่าสละสลานี่คือ12อายตนะก็คืออายตนะ12ครับทำหน้าที่ต่อกันเป็นภายใน6ไปภายนอก6ก็เป็น12 12ต่อกันเมื่อไรวิญญาณก็เกิดเมื่อนั้นเมื่อวิญญาณเกิดนะฮะ ผัสสะ ก็ทำหน้าที่รับกระทบให้กับวิญญาณ เวทนาก็ทำหน้าที่เสวยอารมณ์ให้กับวิญญาณ เวทนาก็เป็นปัจจัยแก่ตัณหาตัณหาก็อาศัยเวทนาเพราะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกันเป็นลูกโซ่ตลอด นะเอาตกลง เราเข้าใจว่า สลายตนะก็คือ เครื่องต่อ นะ สลายตนะก็คือเครื่องต่อให้เกิดจิตหรือเจตสิก ธรรมะใดเป็นเครื่องต่อให้เกิดจิตและเจตสิกธรรมะนั้นชื่อว่า สลายตนะโอ้บรรลุได้ง่ายๆเลยนะ ธรรมะใดเป็นเครื่องต่อให้เกิดจิตและเจตสิกธรรมะนั้นชื่อว่าสลายตนะธรรมะใดล่ะครับอายตนะภายใน6อายตนะภายนอก6เมื่อต่อกันเมื่อไร นะวิญญาณคือจิตและเจตสิกก็เกิดขึ้นได้เมื่อนั้น อ้าว ผ่านเลยไหมครับ นะผ่านเลย แหมดีใจที่ได้ทบทวนมาถึงตรงนี้ นะแม้ท่านทั้งหลายจะไม่เข้าใจแต่ก็ยังพอมองเห็นใช่ไหมครับว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าละเอียดลุ่มลึกถึงขนาดนี้เชียวหรือ มีไหมครับเทวดามาดลใจ ดีไหมครับมีไหมครับพระเจ้าองค์ไหนมาทำให้เห็นกัน มีไหมครับ พระเจ้าองค์ไหนมาทำให้จิตเกิดเจตสิกเกิดมีไหม แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทำให้จิตเกิดไม่ได้ทำให้เจตสิกเกิดแม้แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ทำให้อายตนะภายในเกิดอายตนะภายนอกเกิดแม้แต่พระเจ้าก็ไม่ได้ทำให้อายตนะภายในภายนอกนี่มาต่อกันจริงไหมครับ แล้วพระเจ้ารู้ได้ไง เพราะมีปัญญาญาณยังรู้อะไรครับขันธ์ห้า ยังรู้ขันธ์ห้านี่เรื่องของขันธ์ห้านะครับ นี่เรื่องของขันธ์ห้านะครับ เราไม่ใช่รู้ขันธ์ห้าแค่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ครับ ขันธ์ห้านั่นแหละ ทำกิจเป็นอวิชชาทำกิจเป็นสังขารทำกิจเป็นวิญญาณทำกิจเป็นนามรูปทำกิจเป็นอายตนะทำกิจเป็น ตัณหา ทั้งหมดเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้านะครับ ถ้ายกขันธ์ห้าออกซะแล้วผมหมดเรื่องพูดเลย ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร รูปขันธ์ก็ขันธ์ห้าใช่ไหมครับเวทนาขันธ์ก็ขันธ์ห้าผัสสะก็ขันธ์ห้าเป็นเรื่องของขันธ์ห้าทั้งหมดเลยครับ แล้วผมถึงบอกอะชีวิตเราไม่ต้องเรียนแล้วเรียนแค่ขันธ์ห้าเรื่องเดียวนะครับ ใช่ พูดปั๊บมันจบปุ๊บขันธ์ห้า เหมือนอย่างเราจะพูดว่าต้องสร้างโรงเรียนสักหลังหนึ่ง ต้องสร้างบ้านสักหลังหนึ่งต้องสร้างตึกสักหลังหนึ่ง พูดประโยคเดียวจบ แต่ก่อนที่จะเป็นโรงเรียนขึ้นมาได้เป็นไงฮะ โอ้ ต้องหาช่างมาวาดภาพซะก่อนนะฮะ ออกแบบนะคำนวณ สรรพสิ่งต่างๆอย่างมากมายกว่าจะได้ขุดหลุมตั้งเสาเป็นไงครับ มันไม่เหมือนพูดหรอกครับ นั้นเราพูดถึงขันธ์ห้าเนี่ย แป๊บเดียวจบแล้วแต่กว่าจะมาเป็นขันธ์ห้ามาจากอะไร อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารใช่ไหมสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยแก่นามรูปนามรูปเป็นปัจจัยแก่สลายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยแก่ผัสสะ นะเป็นปัจจัยแก่ผัสสะ ลองมาดูรายละเอียดของสลายตนะ นะระหว่าง กรรมชรูปคือจักขุประสาท นะ มีกรรมชรูปก็คือมีจักขุประสาท นะฮะเมื่อมีจักขุประสาทก็ต้องมีจักขวายตนะ คือระหว่างจักขุประสาทกับกรรมชรูปต่อกันเนี่ยเรียกว่าจักขวายตนะเห็นไหมครับท่านทั้งหลายครับ ไม่ใช่จักซ้ายนะฮะ <laughs> เอากันไปก่อนเดี๋ยวอาจารย์ในเมื่อมีจักขวายตนะมันไม่มีจักซ้ายตนะบ้างเลยนะ <laughs> อันนั้นเป็นภาษาไทยนะ นี่มันพ้องกันนะวะ พ้องกันจักขวายตนะมาจากคำว่าจักขุประสาท ต่อกันกับรูปารมณ์ เมื่อจักขุประสาทต่อกันกับรูปารมณ์อะไรแทนที่จะเรียกว่าจักขุประสาทไม่ใช่ครับ ต้องเรียกว่าจักขวายตนะ นี่ครับ ในการต่อกันระหว่างรูปารมณ์กับจักขุประสาทเราเรียกว่าจักขวายตนะ จึงเกิดจักขุวิญญาณ ถ้าหากว่าจักขวายตนะไม่ต่อกันกับรูปารมณ์ จักขุวิญญาณยังไม่ได้ทำหน้าที่เห็นก็ยังไม่เรียกว่าจักขวายตนะ อันนั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรครับจึงเรียกว่าจักขวายตนะได้ จักขุประสาท ต่อกันกับรูปารมณ์ แล้ว จักขุวิญญาณก็ไปทำหน้าที่เห็นในขณะที่จักขุประสาทกับรูปารมณ์ต่อกัน นั้นจึงรวมความเหตุการณ์สามอย่างเนี้ย เรียกว่าจักขวายตนะ จะเรียกจักขุวิญญาณก็ไม่ได้เห็นไหมจะเรียกว่าจักขุประสาทก็ไม่ได้จะเรียกว่ารูปอารมณ์ก็ไม่ได้ ต้องเอาข้อมูลสามอย่างนี้มาตัดสินจึงจะเรียกว่าจักขวายตนะได้เห็นไหมครับ เรียกเอาถึงขนาดนี้ทำไมไม่เรียกว่ารูปอารมณ์ล่ะ ไม่ได้รูปอารมณ์ก็สู่รูปอารมณ์สิจักขุประสาทก็อยู่จักขุประสาทที่ จะว่าจักขุวิญญาณก็อยู่ส่วนวิญญาณที่แต่ถ้าทั้งสามอย่างนี้มาประชุมพร้อมกันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเรียกว่าจักขวายตนะ เพราะมีจักขุประสาทมีรูปอารมณ์มีจักขุวิญญาณไปทำหน้าที่เห็นตรงนั้นจึงเรียกว่าจักขวายตนะเข้าใจเลยไหมฮะ โอ้มีพยักหน้าเป็นบางรายก็แสดงว่า <laughs> เข้าใจได้บ้างนะฮะ ตรงนี้แหละครับ จะทำให้คนเรียนค่อยๆหายไปหายไป <laughs> ท่านผู้ชมก็รู้สึกมันพูดอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่กว่าจะมารู้เรื่องวันนี้ผ่านมากี่วันแล้วครับ นะฮะไม่นับวันที่เราศึกษาเฉพาะเสาร์ที่เจอกันทีนะฮะผ่านมาเยอะ แต่พอมาเจอวันนี้เข้า นะฮะ พอมาเจอวันนี้เข้า งูงูปลาปลา <laughs> ชักไม่ค่อยแน่ใจ Snake snake fish fish <laughs> มันเป็นงูงูปลาปลานะ เอา แหมพอมีพยักหน้าอยู่บ้างก็ยังดีแล้วมีกำลังใจนะฮะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะต่อไปกลัวอาจารย์จะเสียกำลังใจแค่พยักหน้าไว้ก่อน <laughs> ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ อ้าวช่างด้วยใจของเราเองดีกว่า เห็นไหมกว่าจะได้คำว่าจักขวายตนะ ถ้าเราไม่รู้จักคำว่าอายตนะมาก่อน ว่าอายตนะหมายถึงเครื่องต่อกัน นะฮะ นั่นหมายถึง การต่อกันระหว่าง นะฮะ การต่อกันระหว่างอายตนะภายใน ยึดหลักอายตนะภายในก่อนนะฮะมีจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทนะ อายตนะภายนอกรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ ฉะนั้น อารมณ์ภายนอกก็ส่วนหนึ่ง อายตนะภายในก็ส่วนหนึ่ง ถ้าไม่มาต่อกัน จักขุวิญญาณเกิดไม่ได้ แต่ถ้ามาต่อกันเมื่อไรจักขุวิญญาณเกิดได้ และการต่อกันจักขุวิญญาณเกิดได้ตรงนั้นจะเรียกว่าจักขุวิญญาณก็ไม่ได้ เรียกว่าจักขุประสาทก็ไม่ได้เรียกรูปอารมณ์ก็ไม่ได้ เอาสามอย่างมารวมกันในขณะนั้นจึงเรียกว่าจักขวายตนะ เอาละเป็นที่เข้าใจทบทวนแล้วแสดงว่าเสียงพะงาบเห็นพะงาบพะงาบพร้อมกัน <laughs> แสดงว่าเข้าใจ นะแสดงว่าเข้าใจ นะ แสดงว่าเข้าใจ <coughs> อ้าว การได้ยินก็เหมือนกันนะครับ นะ การได้ยินก็เหมือนกันต้องมีโสตประสาท มีสัทธะคือเสียง สัทธะคือสัทธารมณ์มาต่อกัน แล้วก็เกิดโสตวิญญาณไปทำหน้าที่เห็นตรงนั้น การทำหน้าที่เห็นตรงนั้นระหว่างสามอย่างประชุมกันโสตประสาท แล้วก็โสตประสาทแล้วก็สัทธะคือเสียงมาต่อกัน และการได้ยินก็เกิดขึ้นผู้ที่ทำหน้าที่ได้ยินก็คือโสตวิญญาณ ความต่อกันตรงนั้นทำให้เกิดการได้ยินขึ้นก็เรียกว่า โสตายตนะเห็นไหม โสตายตนะนะ โสตายตนะ ก็คือเป็นเรื่องของโสตประสาทต่อกันกับสัททะ คือเสียง การได้ยินก็เกิดขึ้นถ้าการได้ยินยังไม่เกิดขึ้นตอนนั้นก็ไม่เรียกโสตายตนะ นะเพราะการได้ยินเกิดขึ้นนะจึงเรียกว่าโสตายตนะนะครับนะอ้าว ต่อไปฆานประสาทเข้าใจไหมครับ ฆานประสาทเพราะมีกรรมชรูปคือฆานประสาท อายตนะภายในจำไว้เลยนะ เป็นรูปที่เกิดจากกรรมทั้งหมด จักขุประสาทก็เป็นรูปที่เกิดจากกรรมโสตประสาทก็เป็นรูปที่เกิดจากกรรมฆานประสาทก็เป็นรูปที่เกิดจากกรรมชิวหาประสาทก็เป็นรูปที่เกิดจากกรรมกายประสาทก็เป็นรูปที่เกิดจากกรรมครับ อันเมื่อ กรรมชรูปไปต่อกันกับอารมณ์ภายนอก ต่อกับอารมณ์ภายนอกแล้วก็วิญญาณเกิดโดยอาศัยการต่อกันตรงนั้นแหละเราเรียกกันว่าสลายตนะพอเข้าใจเลยนะฮะที่มาแยกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นขึ้นมาเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ก็เพราะอาศัยการต่อกันวิญญาณเกิดขึ้นโดยอาศัยการต่อกันนั่นแหละจึงเรียกกันว่าอายตนะตามทวาร ทางตาก็เรียกว่าจักขวายตนะทางหูก็เรียกว่าโสตายตนะทางจมูกก็เรียกว่าฆานายตนะ นะทางลิ้นก็เรียกว่ารสายตนะ ทางกายก็เรียกว่าโผฏฐัพพายตนะ อาจจะต่อจะจดไว้ก่อนไหมครับ นะอ้าวฆานประสาท ต่อกันกับ คันธะคือกลิ่น นะฆานประสาทเนี่ยต่อกับกลิ่น เมื่อกลิ่นมากระทบที่ฆานประสาทฆานวิญญาณก็เกิดตรงนั้นทันทีการเกิดขึ้นของ การรู้กลิ่นในขณะนั้นอาศัยฆานประสาทต่อกับคันธารมณ์ ฆานวิญญาณก็เกิด อายตนะทางจมูกจึงเรียกกันว่า ฆานายตนะเข้าใจไหมครับ ฆานายตนะ เรียกชื่ออายตนะไปตามทวาร ฆานะ อาภัพไหมครับ เห็นความอาภัพของผู้ที่ช่วยต่อให้ไหมครับมีใครเห็นคุณความดีของผู้ที่ทำหน้าที่ต่อให้ไหมครับ ทำบุญอุทิศให้อายตนะมั้งหรือเปล่า เอาถ้าว่าเขาไม่ต่อให้จะได้ยินไหมฮะ ถ้าเขาไม่ต่อให้จะเห็นไหมฮะ โอ้การต่อกันระหว่างอายตนะนี่แหละครับ ทำให้เกิดการเห็นการได้ยินรับกลิ่นรับรสและการสัมผัสทางกายได้ ฉะนั้นถ้าเขาไม่ต่อกัน ถามว่าอะไรมันทำให้ต่อกัน อะไรทำให้ต่อกัน พระเจ้าก็ไม่ได้ทำให้ต่อกันพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทำให้ต่อกันนะเทวดาองค์ไหนก็ไม่ได้ทำให้ต่อกัน เราต่อเองก็ไม่ได้ และใครต่อให้ ใครต่อให้ครับ โอ้ต้องเรียนอีกเยอะนะครับไม่ใช่จบง่ายๆนะแม้สลายตนะก็ยังไม่รู้ใครต่อก็ไม่ควรจะจบนั่นนะ อ้าวจริงไหม มันละเอียดลุ่มลึกจนกระทั่ง ถ้าจะหาประโยชน์ ท่านทั้งหลาย แทบจะมองไม่เห็นประโยชน์แล้วไปรู้มันทำไม รู้สิครับเพราะประโยชน์ขั้นละเอียดมีอยู่ นั้นสำหรับท่านที่เราเข้าใจว่าโลกนี้พระพรหมสร้าง โลกนี้พระเจ้าสร้าง โลกนี้เทวดาสร้าง นี่คือภายนอกนะฮะยังหาข้อยุติกันไม่ได้จนทุกวันนี้ มาถึงอัตภาพเราอีกพระเจ้าสร้างเอาว่ากันไปตามลัทธิของเจ้า เกิดพระเจ้าต่างคนต่างแย่งกันสร้างลงกันไม่ได้ทำสงครามกันทุกวันนี้ สงครามแย่งประชาชน พระเจ้าเรียกว่าข้าสร้างมาพระเจ้าเรียกข้าสร้างมาเกิดแย่งประชาชนกันว่าใครสร้างกันแน่ เราเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า ต้องไปแย่งใครไหม คำสอนของพระพุทธเจ้าให้รู้ความเป็นจริง ฉะนั้น เช่นทางตาจักขุประสาทใครสร้าง กรรมเก่า หน้ากรรมเก่าที่ทำไว้นั่นแหละเป็นผู้สร้าง รูปารมณ์ใครสร้างก็เรื่องของกรรมเก่า นะฮะ จักขุวิญญาณใครสร้างเขาไม่มีเป็นผลของกรรมเก่า ยันเบื้องหลังของการเห็นนะ เป็นเรื่องของวิบากผลของกรรมเก่าทั้งหมดเลย ท่านทั้งหลายเห็นผมผมเห็นท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายเป็นรูปารมณ์ของผม นะผมเป็นรูปารมณ์ของท่านทั้งหลายจักขุประสาทของท่านก็มีกรรม นะ จักขุวิญญาณท่านก็เป็นผลของกรรม อันกรรมเนี่ยมาจากเคยเกี่ยวข้องกันมาเคยเห็นกันมา อันนั้นเคยเกี่ยวข้องกันมาเคยเห็นกันมาเคยต่อกันมาเคยเห็นกันมา กลับมาเจออีกก็ต้องมาต่อกันอีกเคยเห็นกันอีก อำนาจของอตีตาลัมมณปัจจัย เคยเกี่ยวข้องกันเคยเป็นอารมณ์ให้แก่กัน
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธรรมะและศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเพื่อนงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณจิรภาธีรวุฒิและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณสุชาดาอุตริคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามคุณบางอ่อนเต็มชื่นและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต